แบรนด์บ้านหมอละออง สุดปัง คว้ารางวัล Top Brand Award 2023 การันตี คุณภาพแบรนด์บริหารงานโดย คุณสิริวิไล แอนกาดิ ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย ร่วมกับชมรมนักข่าวธุรกิจในโครงการ ส่งเสริมพัฒนาธุรกิจและเศรษฐกิจ เพื่อขับเคลื่อนประเทศไทย ร้อยดวงใจสร้างไทยให้ยั่งยืน ครั้งที่ 27 จัดใหญ่ มอบรางวัลด้านการบริหารธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ดีเด่น เพื่อมอบให้แก่นักธุรกิจและเจ้าของแบรนด์ที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินกิจการนั้นๆ อย่างยั่งยืน อีกทั้งยังสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นต่อไปได้นำไปปฏิบัติตาม กับรางวัล Top Brand Award 2023 เมื่อวันที่ 29 มกราคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมอมารีดอนเมือง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อสิริวิไลบัวสิริแอนกะดินะคะ แล้วนี่คุณปราดีปแอนกะดิค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นผู้บริหารของบ้านหมอละอองกรุ๊ปค่ะ บ้านหมอละอองนะคะ เราทำการผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าสมุนไพรนะคะ เป็นแบรนด์สมุนไพรที่มีทั้งเวชสำอางนะคะ แล้วก็ ยาแผนโบราณ แล้วก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรหลากหลายชนิดนะคะ นอกจากนี้เรายังรับผลิตสินค้า OEM รับสร้างแบรนด์สมุนไพรเกรดพรีเมียมด้วยค่ะ แบรนด์ของเรานะตอนนี้เนี่ยอยู่มาแล้ว 35 ปีนะคะริเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2530 นะคะ โดยนายแพทย์ละอองบัวสิรินะคะ เป็นผู้ริเริ่มคิดค้นตำรับยาจำนวนมากเลย จนปัจจุบันเนี่ยเรามีตำรับสมุนไพรที่พัฒนาสูตร ใช้เทคโนโลยีการผลิตสมัยใหม่เนี่ยเป็นสินค้าที่จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดหลากหลายชนิดเลยล่ะค่ะ น่าจะเป็นเรื่องของคุณภาพของสินค้าและความจริงใจในการดำเนินธุรกิจ ที่เราจะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพนะคะ จากตำรับยาจากสมุนไพรที่มีสรรพคุณที่ดีนำออกมาเป็นสินค้าที่ให้กับผู้ใช้ใช้แล้วเกิดความประทับใจทำให้เราอยู่มานานได้ขนาดนี้ค่ะ ถ้าสินค้าชุดโดดเด่นของเราก็มีหลายเซตนะคะ เดี๋ยวจะขอยกเป็นเซตแรกก็คือเซตนี้นะคะ สมุนไพรพลูคาวแอดวานซ์นะคะ ชุดนี้เนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมดหลายตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นแชมพู hair tonic นะคะ balm เจล ครีม สบู่ เหล่านี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ชุดที่สำหรับดูแลผิวหนังสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหนัง หรือว่าเป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยจะเหมาะกับบุคคลที่ต้องการจะใช้เพื่อดูแลผิวหนังให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะ แล้วผู้ใช้เห็นผลประทับใจมาแล้วจำนวนมากนะคะ นอกจากนี้เรายังมีชุดผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Little Wonder นะคะ Little Wonder เป็นชุดผลิตภัณฑ์สำหรับเด็ก ตั้งใช้ได้ตั้งแต่เด็กทารกเป็นต้นไปเลยนะคะสำหรับเด็กที่มีปัญหาผดผื่นหรือว่าใช้ในการดูแลทำความสะอาดร่างกายลูก แล้วก็มีความปลอดภัยสูงนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้ได้โดยไม่ต้องกังวลใจนะคะ นอกจากนี้ยังเป็น เบสที่มีความอ่อนโยนต่อผิว มากๆเลยล่ะค่ะ ใช่ค่ะ คือปัจจุบันเนี่ยเรามีสินค้าบาง item ที่จำหน่ายอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะคะ ในโซนอาเซียนของเรานะคะ นอกจากนี้เนี่ยในปีนี้ 2566 เนี่ยเราได้พร้อมบุกลุยตลาดส่งออกอย่างเต็มที่ เราได้ติดต่อ คู่ค้าแล้วนะคะ ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายที่เมืองดูไบ เราจะนำสินค้าไปลุยที่โซนประเทศตะวันออกกลางก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะส่งออกไปในหลาย ๆ ทวีปทั่วโลกในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ใช่ เรามีทั้งรับตัวแทนจำหน่าย แล้วก็จำหน่ายที่หน้าร้านหลากหลายแห่งเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ อย่างเช่นร้านตำรับไทยทั่วประเทศนะคะ ร้านภูมิใจไทยนะคะ นอกจากนี้ยังมีร้านคิวเฮิร์บแล้วก็ร้านสบายใจด้วยนะคะ แล้วก็ในช่องทางการจำหน่ายในแพลตฟอร์มออนไลน์ของเราทุกๆ แพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น เว็บไซต์นะคะละอองเฮอร์เบิลหรือว่าจะเป็นหน้าเพจหน้าไลน์ TikTok IG นะคะ เรามีหมดเลย นอกจากนี้ยังมีในส่วนของ Marketplace นะคะ ที่จะเป็นร้าน Lazada Shopee JD Central นะคะ และในส่วนของตัวแทนจำหน่ายก็คือเรามีตัวแทนจำหน่ายอยู่ในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ สามารถที่จะไป search หาบ้านหมอละอองนะคะ ในแพลตฟอร์มต่างๆ เจอเบอร์ไหนเจอที่ไหนสามารถโทรติดต่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่บ้านหมอละอองนะคะ เรามีช่องทางติดต่อ เป็นเบอร์ call center นะคะ 095 080 7887 หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ละอองเฮอร์เบิลนะคะ สามารถที่จะติดต่อมาได้ หรือว่าจะเป็น ID Line @ละอองเฮอร์เบิลค่ะ บ้านหมอละอองนะคะ มาพร้อมกับสโลแกนที่ว่าเชื่อมั่นในสมุนไพรไทย เชื่อใจบ้านหมอละออง เราผลิตสินค้าสมุนไพรเกรดพรีเมียมที่มีคุณภาพ ที่ผู้ใช้ใช้แล้วจะประทับใจนะคะ ขอฝากให้อุดหนุนสินค้าของบ้านหมอละออง แล้วก็สามารถติดต่อเราได้ในทุกๆ ช่องทางจำหน่ายเลยล่ะค่ะ ขอบคุณมากค่ะ